เจอกับแก๊ง มมก มิวไมย่ากัน กับเด้งดึง สามคน มุมประจำ มุมประจำของเรา <laughs> ไมย่าเข้าตรงกลางไม่ได้ครับไมย่าเข้าตรงกลางไม่ได้ครับผม ล้อกินขอบขอบครับล้อขอบขอบ ส่วนมิวกับกันนั้นกระเด้งตรงกลางใหญ่เลย
เขาน้ำลายไหล
ขาสั้นกว่าเพื่อนครับผม เลยต้องหาเลาะขอบขอบเลาะขอบขอบ อ่ะดึงดึงได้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 โอ้โหโอ้โหนี่นี่ถึงจะขาสั้นแต่ลีลาเยอะ อืมลีลาใช้ได้นี่โอ้ เออ เออ เออพอน้องล้มมาหยุดหน่อยลูก พี่แฟนคลับครับ แฟนคลับของเราพี่เสือ พี่เสือ อืม พร้อมกับแฟนคลับของเราอีกหนึ่งตัว อีเหียวสถานฟ้า
ลักกี้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวนึงอ่ะ
เออ เออไหนตัวไหน
ไอ้รอดอ่ะ
รออยู่นู่น เอาใครกระโดดใครกระโดดสูงกว่ากัน มิวกับกันนะตรงกลางอ่ะ โอ้โหโอ้ยโชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าหน่อย โชว์ท่าหน่อย เอ้ เด้งดึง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  มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่ยากขาสั้นแต่ผิวตีไอ้ดึงวะ โอ้ ดึงมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ ดึงดึงโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่คือที่เล่นประจำครับผม อืมถ้าไม่ใช่กองทรายข้างบ้านก็เด้งดึงข้างบ้านยาย อืม ดึงดึงอะดึง อะดึงเด้งดึง โอ้ย เอาเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเปล่า โอ้ย เซียนเซียนทั้งนั้นเล่นอยู่นี่คือเซียนเซียนทั้งนั้น อืม เซียนครับเซียน อืม เด้งดึง เด้งดึงโอ้โอ้ยโอ้ย ลอยเลย
หิวนะ
อืม หิวน้ำครับผมน้ำอยู่ที่เก้าอี้ครับผม มีบริการน้ำขนมพร้อมครับผม อ่า หาให้ยากินด้วย อืม อะไรลูก พักกินน้ำพักกินน้ำ อ่าให้น้องกินหน่อยลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่มิวกินอยู่แป๊บหนึ่ง พี่มิวกินอยู่ เออ มิวปิดทำไมเล่าเปิดให้น้องให้น้องจะเปิดยังไงลูก โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วคุณมิวโกะ
แกเพิ่งกระโดดนะ
เอากินเร็วกินก่อนเร็วกินก่อนอย่าเพิ่งกระโดดนะ
L L
ให้ย่ากินน้ำก่อน อย่ากินเยอะลูกเดี๋ยวจุกอย่าจุกจุกพอเอามานี่เอามาให้ป้านี่ มาป้าถือให้ พอก่อนพอก่อน มาป้าถือให้มาเอามานี่น้ำมาเก็บก่อน ให้ยิ้มโอ้ยเดี๋ยวพุงแตก <laughs> อ้าวเด้งดึงกันต่อยกสอง โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดึงดึงอ่ะดึงเด้งดึงเอาดึงเด้งดึงโอ้เด้งสูงมาก สูงมาก โอ้ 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 มิวลอยสูงมาก อืม ลอยลอย อ๋อหนอ ยังไงก็ฝากช่อง เขยระยองหน่อยนะครับผมเพิ่งทำ เอ่อไม่รู้ต้องทำยังไงครับถึงบอกว่าต้องให้ได้ เอ่อผู้ติดตามหนึ่งพัน นะครับ เพิ่งทำใหม่เอาโทรศัพท์ถ่าย ถ้ายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วย ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม จากช่องเขยระยอง อะละ อะจุยอะจุยอะจุยสู้ตาย อะจุย อืมสั้นป้อมแต่ผิวนะคะหนูผิวนะคะ นี่ มิวโก้สูงยาวเข่าดีค่ะแต่ไม่ตีเข่านะคะ <laughs> นี่ กันน้องกันโอ้ยสูงชะลูตูดปอดกระเด้งดึงรอยสูงนึกว่าจะไปโรคพระจันทร์ นี่คนนี้ นี่สั้นป้อมนี่แต่ลีลาเยอะอ่าไอ้เหี้ย เออ หมดแรงหรือยังหมดแรงหรือยัง ว้าว
หมดแรง
โอ้ย อ่าย่าลุกแล้วย่าลุกแล้ว โอ้ยโอ้ยสุดยอดไหนย่าทำดิไหนย่าทำมันเพื่อนดิอีโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิ อ๋อ ไอโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะดึงดัง อะดึงดังอ่ะ ที่เล่นประจำ ของสามสาว อืม มิวไม่ยากกัน เด้งดึงเด้งดึง